สวัสดีค่ะ ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ปัญหาที่มาแนะนำคือปัญหาของการ ตึงคอบ่าไหล่นะคะ เออเคยไหมคะแบบนั่งทำงานนานๆหรือนั่งเล่นคอม <laughs> นั่งดู TikTok นานๆ ก็ มีอาการแบบตึงคอบ่าไหล่นะ ปวดคออะไรเงี้ย ยูก็ แนะนำ เครื่องนวดไหล่นะคะทุกคน นี่ใครที่มีปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะ แล้วก็แบบต้องทั้งนั่งทำงานนานๆอะไรแบบเนี้ย แล้วตึงคอบ่าไหล่อะ แนะนำเจ้าเครื่องนี้เลยนะ วิธีการใช้นะ เราก็เอาไว้หลังคอแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะมีแบบ สายดึงอย่างนี้นะ แล้วก็จะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยก็สามารถเปิดปุ่ม เปิดปุ่มเร่งระดับอะไรแบบนี้ สามารถเลือกระดับได้นะ แล้วก็ถ้าถ่านหมดนะ สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะ สะดวกมากเลยนะ วิธีการใช้นะ ก่อนที่เราจะเปิดเครื่อง เราก็ควรที่จะแบบทายาหมองที่มันเป็นน้ำมันลื่นๆก่อนนะ แต่ไม่แนะนำให้เป็นน้ำมันร้อนหรือ เออแนวยาหมองเนาะมันจะแสบร้อนอะไรเงี้ย มันมัน จะเกิดการระคายเคืองได้ให้เป็นแบบเหมือน พวกเอ่อ น้ำมันที่เป็นแบบ ที่มันไม่ไม่ร้อนอะไรประมาณนี้นะ อย่างแบบเสลดพังพรอะไรแบบนี้ก็ได้นะ คือทาบางๆไว้ก่อนให้มันแบบมันๆลื่นๆนะนะ ให้มันให้เส้นมันคลาย หรือแบบสเปรย์ที่ฉีดอาทิเช่นน้ำมันเถาเอ็นอ่อนนะ มันจะช่วยคลายเส้นได้นะ เวลาเราตั้งใช่ไหมเราก็สามารถดึงแล้วก็ขยับไปอย่างนี้ได้เลยนะ เออ มันก็จะแบบ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ สำหรับเวลาที่นั่งหน้าจอนานๆ หรือต้องนั่งนานๆแบบนี้นะ เออ แต่ถ้าเราจะปรับระดับให้มันแรงขึ้นนะ แนะนำว่า ไม่ควรใส่ไว้นานเกิน คือประมาณสักสามนาที สามนาทีก็พอแล้วนะ หลังจากทาแล้วก็เปิดแรงสุด คือแค่แป๊บเดียว อาจบางคนอาจจะต้อง ถ้าเป็นคนที่แบบผิวบอบบางมาก หรือว่าผิวเซนซิทีฟนะ เอาหนึ่งนาทีพอนะ เออ แต่สำหรับคนที่แบบทนได้อะไรเงี้ยก็แค่สามนาทีพอ แต่ถ้าใครที่แบบอยากใส่นานๆ เพราะว่าจะต้องทำงานนานๆอะไรเงี้ย ก็ปรับระดับให้มันอ่อนสุดนะ ให้แบบ มันเบาสุดอะคือแบบเน้นผ่อนคลายนะ เราก็แบบเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะ แบบกายบริหารแล้วก็แบบเอียงไปซ้ายเอียงไปขวา หรือแบบดึงแขนขึ้นอย่างนี้นะ มันก็จะมีแบบมีมีที่จับแบบนี้นะ ดึงแขนขึ้นซ้ายขวาอย่างนี้ แบบ ดึงให้มันสุดแขนเลยแล้วก็แบบอีกซ้ายอีกขวาเป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะ แล้วก็ มันก็จะช่วยแก้อาการ ตึงคอบ่าไหล่ได้นะ จุดที่เราปวดนะ เราก็จะเอาเครื่องเนี่ยนะไปไปไว้บนจุดที่เราปวดนะ แล้วก็กดอีกข้างหนึ่งไว้ คือเวลาเราปวดข้างเนี้ย จริงๆต้องนวดอีกข้างหนึ่ง เออ มันเป็นแบบเป็นหลักของแพทย์แผนไทยนะ คือ มันจะต้องกดเนี่ยมันระบบมันก็มีสองข้างอยู่แล้ว เราสามารถกดแบบนี้ได้เลย คือเอาไป วางตรงที่ปวดและต้องกดอีกด้านหนึ่งให้ให้ถึงด้วย คืออย่าให้มันนวดแค่ข้างเดียว เพราะเครื่องนวดที่นวดแค่ข้างเดียวอ่ะ เออ มันจะทำให้เส้น <laughs> ยิ่งจมหนักขึ้นเนาะ อย่างที่บอกว่าให้ใช้น้ำมันเถาอินอ่อนหรือเสลดพังพรใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเอาเครื่องตัวเนี้ยไปแก้ ให้เส้นที่มันตึงแข็งเนี่ยมันนิ่มลงนะ เออ ก็ถ้าใครแบบยังไม่มีเครื่องนี้ก็ ลองกดดูในตะกร้าได้นะคะ เออ ราคาอยู่หาที่ราคาแบบพิเศษมากๆนะ คือถ้าช้าก็หมด <laughs> ก็จะเป็นราคาปกติ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบ ซื้อทันนะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะ ก็มีตั้งแต่หกร้อยกว่า แต่ถ้าไม่ทันหกร้อยก็ต้องเป็นพันกว่า ซึ่งบาง บาง บางที่เขาก็ขายกัน สองพัน กว่าเลยนะ เออ ก็ลองดูนะคะ สำหรับเครื่องนวด เอ่อ แก้อาการตึงคอบ่าไหล่ เอ่อ สำหรับ อาการของ ออฟฟิศซินโดรม ที่ ทำให้เกิดความเครียดต้องกินยานอนหลับหรือแบบ เอ่อ เขาเรียกว่ายาแก้เครียดเนาะ เพราะว่าเวลาเครียดอะคอมันจะแข็งใช่ไหม เออ ก็ต้องไปกินยาแก้เครียดหรือนอนไม่หลับอะไรเงี้ย ก็ลองเอาอันเนี้ย เครื่องนวด แก้แบบ <laughs> อาการ ออฟฟิศซินโดรมนะ ลองซื้อไปใช้ดูนะ ถ้าเกิดว่า มีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์มาถามใต้คลิปได้นะ เอ่อ สำหรับสินค้าก็อยู่ในตะกร้าด้านล่างนะ ก็กดเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ ก็ฝากสำหรับสินค้าชิ้นนี้ไว้ด้วยนะ เครื่องนวด แก้อาการตึงคอบ่าไหล่ สำหรับคนที่ไม่มีใครนวดให้ที่บ้าน หรือว่า ต้องไปนวดตามร้านประจำแล้วบางครั้งยังไม่มีเวลาไปนวด ก็เอาเจ้าเครื่องนี้ เอาไว้ในบ้านสักเครื่องหนึ่งนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ